สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็อากาศประมาณน่าจะ เจ็ดแปด องศา เวลาก็ประมาณ เอ่อ สิบเอ็ดโมงนะคะ วันนี้ ก็จะมาเดินดู คลินิกนะคะ ร้านขายยาแถวบ้าน ว่าช่วงนี้เขา ยังเปิด ให้ ใช้บริการ ตรวจจมูกนะคะ ฟรี กัน อยู่อีกหรือไม่ เพราะว่าช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ เอ่อ โรคโควิดก็จะมา รอบสองอีกแล้วนะคะ พอดีมีเพื่อนคนหนึ่งเขากลับมาจากเมืองไทย แล้วน้องเขาก็อาการไม่ค่อยดี ครอบครัวที่เมืองไทยก็เป็นโควิดนะคะ น้องเขาก็ถามว่า ปกติ ปกติแถวบ้านที่ดิฉันพักอาศัยอยู่นี่ ที่คลินิกนะคะ จะมี จะมีคลินิกนะคะ ร้านขายยาสองที่ ที่จะตั้ง ตรวจโควิดให้ ประชาชนที่นี่นะคะ ตรวจฟรี แล้วก็ มีการยกเลิกไปครั้งหนึ่งแล้ว เพราะว่า โควิดมันซาลงนะคะ และตอนนี้ก็ ขึ้นมาอีกเริ่มจะขึ้นมา นี่นะคะ ร้านขายยาร้านนี้ สรุปแล้ว ไม่มีนะคะ ปกติจะมีที่ตั้ง ตรวจฟรีอยู่ตรงนี้ วันนี้ไม่ตั้งนะคะ เดี๋ยวเรา ก็จะเดินไปอีกที่หนึ่ง เดินกลับไปทางเมื่อกี้ก็ได้ แต่ว่าไหนๆเราเดินมาทางนี้แล้วเราก็มา ชมบรรยากาศ อันนี้เป็นร้าน นั่งดื่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดู อีกร้านหนึ่งสิ ว่าเขาจะเปิดหรือไม่ ร้านนี้ยังไม่เปิดนะคะ ยังไม่มี ตรวจเอ่อบริการตรวจฟรี เพราะว่า เหมือนแบบว่าจะเริ่มเริ่มนะคะ ตอนสมัยตอนเมื่อเดือนสองเดือนก่อนหน้านั้นที่ว่าเป็นกันเยอะๆเนี่ย เขามีตั้ง เขามีตั้งแบบว่า เกลื่อนเมืองทั่วเมืองนะคะ ตามจุดๆ แต่ว่า ช่วงนี้เขาก็ยกเลิกไปแล้วเพราะว่า เพราะว่า เออ มันก็จะโรคระบาดมันก็จะน้อยลง นะคะ ก็เก็บภาพบรรยากาศรอบหมู่บ้านมาให้ดูด้วย ข้างหลังมันก็เป็น หอนาฬิกานะคะ หลังบ้านก็เป็นสุสานหลังบ้าน เดินชม หมู่บ้าน ไปด้วยกัน เดี๋ยวจะเดินไปดูอีกหนึ่งร้านว่าเขาเปิดไหม หน้าร้านขายยาเขามีตรวจไหม ตามมาชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ จุดหมายก็คือ เอ่อ หน้าร้านขายยานะคะ จะถึงจุดหมายแล้วค่ะ เพื่อนๆ เราจะมาดูซิว่า เราจะมาดูให้เพื่อนนะคะ ว่าเขา ยังตรวจ กันหรือไม่ อุ้ยเห็นป้ายละ เดี๋ยว น่าจะตรวจนะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆ วันนี้ก็วันเป็นวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะคะ นี่มีซุ้มด้วย เดี๋ยวดูก่อน เห็นแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้านขายยานะคะ ข้างหน้ามี ตู้บริการตรวจโควิด วันไหนมั่งเอ่ย มาดูสิ วันจันทร์ ถึงวันวันศุกร์แปดโมงถึง หกโมงครึ่ง แล้วก็วันเสาร์แปดโมงถึงห้าโมงเย็น และวันอาทิตย์ก็สิบเอ็ดโมง ถึงห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าสิ ตอนนี้มันก็โอ้ตรวจตรวจ ดูที่มีคนไหม อ๋อนี่ไงมีคนรอ
Super, alles klar, vielen Dank, danke, ciao.
โอเค มีคนค่ะ มีคนมาตรวจแล้ว